เอาละค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเรื่องเบาๆกันบ้างก็คือเรื่องเพลงค่ะ คุณอัชวิน
ครับ
ทุกวันนี้นะคะ เพลงหรือวงการเพลงเปลี่ยนโฉมหน้าไปแล้วเพราะว่าพวกเทคโนโลยีเราก้าวไกลมาก เดี๋ยวนี้โหลดเพลงไม่ต้องใช้เทปคาสเซ็ตแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวนี้คนหันมาฟังเพลงออนไลน์กันมากขึ้นนะครับเปิดสมาร์ทโฟนก็ฟังเพลงก็ได้แล้วไม่ต้องไปซื้อเทปหรือว่าซีดีแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็เลยทำให้ธุรกิจเพลงรวมไปถึงรูปแบบธุรกิจนี้นะคะ เปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าโลกที่อยู่ในมือเรานี่เองค่ะ จะเปลี่ยนโฉมไปแค่ไหนหรือว่าจะมีอะไรให้น่าค้นหาในปีนี้นะคะ เราไปติดตามสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ กับทิศทางเพลงในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
งานเพลงหลากหลายที่ปรากฏอยู่บนโลกออนไลน์ในช่วงปีที่ผ่านมา ถือเป็นความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนของวงการดนตรีในบ้านเราครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สื่อสารโดยตรงของศิลปินกับคนฟัง การปรับตัวของค่ายเพลงที่เคยเป็นผู้กำหนดทิศทางในอุตสาหกรรมดนตรี หรือการเกิดขึ้นของศิลปินหน้าใหม่ ทั้งหมดกลายเป็นความคึกคักที่สวนทางกับกระแสเพลงไทยที่แน่นิ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมา สำหรับนักวิจารณ์ดนตรีอย่างตู่-พอล เฮง หนึ่งในกรรมการคมชัดลึกอะวอร์ดมองว่า นี่คือความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมคนฟังเพลงที่ชัดเจนที่สุดในช่วงนี้
เราจะเห็นว่ารสนิยมคนฟังก็จะฟังเพลงที่ชอบไม่ต้องไม่รอคอยฟังวิทยุอีกแล้ว มันก็คือสะท้อนผ่านยอดยอดเพจต่างๆ ซึ่งก็ได้เงินมาส่วนหนึ่ง ซึ่งก็แต่ไม่ใช่เม็ดเงินที่มากมาย หรือแม้แต่กระทั่งสตรีมมิ่งที่เข้ามา แต่มันก็คือทำทำให้พวกเขาค้นพบว่าคนฟังของพวกเขาอยู่ไหน จะทำการตลาดยังไง จะไปสู่จุดนั้นไง มันจะเป็นการพบกันระหว่างวง กับคนฟังที่มากกว่า โดยที่ไม่ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่คอยหนุน
การเติบโตของคนฟังออนไลน์ ทางฝั่งคนทำนิตยสารดนตรีเองก็มองไม่ต่างกัน
ตอนนี้ที่ทำรายได้มากที่สุดคือสตรีมมิ่ง ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราโลกทุกอย่างพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยจะไปกับสตรีมมิ่งได้แค่ไหน คือนิสัยคนยังยังคนจะพร้อมที่จะจ่ายค่าบริการของสตรีมมิ่งหรือเปล่า เพราะอย่างส่วนตัวอย่างเราเราจ่าย เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราจ่ายได้ แต่ว่าทีเนี้ยเขาก็ฟังเพลงจาก YouTube ก็ได้ไง คือที่ฟังเพลงมันเยอะมากอะโดยที่แบบไม่ต้องไปดาวน์โหลดผิดกฎหมายก็ได้ ก็ฟังฟังจาก YouTube เนี่ยแหละ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงแม้การฟังเพลงผ่านเครือข่ายออนไลน์จะเริ่มมาไม่ต่ำกว่า สาม ปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเส้นทางอุตสาหกรรมดนตรียุคใหม่ จะโรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะความจริงที่รู้กันดีว่าเม็ดเงินลงทุนกับผลกำไรที่เคยทำได้ในอุตสาหกรรมดนตรีแบบเดิมนั้นเปลี่ยนไปแล้ว ยิ่งในยุคที่ดนตรีไทยเพิ่งฟื้นตัวมาจากกระแสการละเมิดลิขสิทธิ์ทำให้วงการเพลงไม่ได้เดินไปไกลเท่าที่ควรนักแต่ศิลปินหน้าใหม่ที่พาเหรดกันออกซิงเกิลของตัวเองในรอบปีที่ผ่านมาก็ถือเป็นความคึกคักที่ชัดเจนที่สุด รวมทั้งยอดวิวก็กลายเป็นกระแสสำหรับคนฟังเพลงและการอยู่รอดของคนทำเพลง
ตอนนี้กันว่าไอ้เลขวิวทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับไม่ว่าจะขายเพลง แล้วมันก็เอฟเฟกต์จิตใจคนฟังด้วยนะบอกอย่างตัวเราเองเราเห็นแบบ เฮ้ยไม่เพลงนี้ร้อยล้านวิวเรายังเข้าไปฟังก็เราก็กลายเป็นคนที่ร้อยล้านหนึ่งวิว <laughs> ขึ้นมาเราไม่ได้สนใจศิลปินคนนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าร้อยล้านวิวได้ไงวะต้องเราต้องเราต้องรู้อะเราก็เลยอยากเข้าไปฟังแล้วก็เราก็เลยว่าตัวเลขวิวเนี่ยน่ากลัว มันเป็นทั้งกำลังใจแล้วมันก็บั่นทอน <laughs> ในเวลาเดียวกัน เราว่ามันก็เลยเป็นดาบสองคมเหมือนกันเลขวิวแต่ว่าทีนี้มันก็ไปเกี่ยวข้องกับว่าลูกค้าผลิตภัณฑ์สปอนเซอร์ ทุกคนวัดกันด้วยวิวหมด ซึ่งเราว่า ของแบบเนี้ย มันมีไว้ก็ดีจะได้รู้กันไปเลยว่าใครเป็นยังไงแต่ในขณะเดียวกันว่าเราต้องเชื่อมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่าเพราะว่าของที่มีคุณภาพทุกครั้งไม่ได้จำเป็นต้องมากับยอดวิวนะ
แต่หากมองทิศทางของวงการดนตรีไทยในปีนี้ด้วยสถานการณ์พิเศษในห่วงของความโศกเศร้าเสียใจของคนไทยเพลงที่จะเป็นกระแสหลักของทุกๆวงการก็น่าจะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์
ปีสองพันสิบเจ็ดมันเป็นปีที่พิเศษ คือเราวงการเพลงไทยจะไม่พัฒนาไปไหนเพราะ เป็นปีของ เพลงพระราชนิพนธ์อย่างแน่นอน อ่าพอตัดกรณีพิเศษนี้ออกไป วงการเพลงไทยจะมีชี้นำด้วย ละครโทรทัศน์ ละครโทรทัศน์จะมีอิทธิพลมากโดยเฉพาะ ช่องที่เคยเป็นช่องยอดนิยมดั้งเดิมไม่ว่าช่องเจ็ดหรือช่องสาม จุดนี้เขาจะเป็นคนกำหนดรสนิยมเพราะเขาจะใช้สื่อเขาเรียกว่า มา synergy สานพลังกันไม่ว่าเพราะคนดูจะฟังเพลงทุกคืนตั้งแต่เปิดเพลงมาแล้วก็มามีรายการข่าวตอนเช้าที่จะอัดเพลงเข้าไปก็จะใช้กลไกนี้ในการสร้างเพลงฮิต
ที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเด็นในกระแสดนตรีก็คือการหายไปของมือกีตาร์หรือวงที่เล่นดนตรีสดส่วนหนึ่งเพราะคนทำดนตรีในปัจจุบันมักทำเพลงผ่านเทคโนโลยีเสียงสังเคราะห์มากขึ้นแต่ตัวบรรณาธิการบริหารนิตยสารบิลบอร์ดไทยแลนด์ก็ยังเชื่อว่าในไม่ช้าวงที่มีการเล่นดนตรีสดเหล่านี้ก็จะกลับมาเป็นที่ต้องการของตลาดอีกครั้ง เมื่อมองทิศทางของแนวเพลงและภาพรวมของอุตสาหกรรมดนตรีในวันนี้ ถึงอาจจะยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากนักจากหลายๆปัจจัยแต่สำหรับคนฟังเพลงก็จะคงสัมผัสได้ว่าออนไลน์คือพื้นที่ที่ทำให้พวกเขาเข้าถึงดนตรีได้อย่างไร้กรอบจำกัดจริงๆ
ค่ะประชาชนที่นิยมนะคะพวกออนไลน์ค่ะก็ต้องก้าวให้ทันนะคะ รูปแบบวงการเปลี่ยนไปแต่แน่นอนค่ะ คือรสนิยมหรือว่าการฟังเพลงก็บอกว่าอาจจะวนอยู่แค่ป๊อปร็อกแจ๊สก็ยังอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ อ่าแต่แน่นอนนะครับ ตอนนี้โลกออนไลน์เข้ามามีอิทธิพลกับธุรกิจนะครับ ซึ่งวงการเพลงเองเราเห็นว่าทุกวันนี้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะครับ ฟังเพลงผ่านออนไลน์นะครับ
ใช่ค่ะ
ผ่านมือถือสมาร์ทโฟนนะครับ